อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผม WOW Channel ช่อง YouTube นะครับ นี่ผมมาอยู่บริเวณปั๊มปตทในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เขามีฟอกกี้นะเป็นละอองน้ำเย็นๆนะ พ่นมาตรงนี้นะครับ เนี่ยมีสายยางเห็นปะตรงนี้นะ เออ ปั๊มนี้โอเคเลยนะผมดูมันร่มรื่นดีตั้งแต่มีดูตรงนี้มันมีต้นมงต้นไม้เนี่ย นะมันก็มาจอดเออมันไม่เหมือนปั๊มในกรุงเทพ นะที่นี่โอเคเลยนะ จิตใจบรรยากาศดีมากเลยนะครับนี่นะมีห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะ มีห้องน้ำนะครับก็ สะอาดนะครับห้องน้ำสะอาดมากเลยนะเออ นะเดินมาตรงนี้จะเป็นร่มมากเลยแล้วมันมันจะเย็นมีละอองน้ำนะละอองน้ำไปปลอยนะฮะ มาให้ชมเอามาให้แบบรู้สึกเดินเดินผ่านแล้วมันเย็น เออนะก็มาดูกันนะครับ นี่คือปั๊มปตทนะในจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภออะไรผมไม่แน่ใจว่ามันใกล้กับอำเภอดอนเจดีย์นะ ใกล้กับอำเภอดอนเจดีย์ครับ เออแล้วก็มีร้านอาหารร้านค้าร้านอะไรต่างๆนานามีหมดนะ มีเซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนกันนะ แต่ละที่ก็มีร้านหลายๆแบบนะก็ไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันอย่างที่นี่มีร้านขายรองเท้าขายกระเป๋าเลยเห็นปะ เออแล้วก็มีร้านร้านปลื้มนะเสื้อผ้า ราคาถูกนะโอเคด้านนู้นก็เป็นพวกแบบว่าอเมซอนนะอเมซอนอยู่ตรงนู้นนะเป็นต้นไม้ใหญ่เออยังไม่ได้ไปดูเลยเดี๋ยวไปดูหน่อยได้เป็นไงบ้าง อ่ะก็ เป็นตัวเลือกเลยนะ ทางหนึ่งเรามาจอดปั๊มเนี่ย เพราะในปั๊มปั๊มในปตทแต่ละที่เนี่ยเขาตกแต่งอะไรไม่เหมือนกันหรอก มันจะอะไรอย่างเอกลักษณ์ การจัดวางรูปแบบการ decorate และการตกแต่งเนี่ยไม่เหมือนกันเลย อเมซอนที่นี่เป็นแบบนี้นะเออเป็นต้นสนด้วยแต่ความที่มันร้อนเนี่ยน้องเพื่อนเพื่อนมันก็เลยแบบ ใบมันโกนไปเยอะเนอะเนี่ยดูดิ นะแต่ฟ้านี่ฟ้าใสใสนะว่าไม่ฝนเลย เออ แต่ตรงนี้ไม่เป็นอะไรวะ ดูกันนะ ออกเป็นอ่างน้ำแล้วมีต้นลิ้นลิ้นลิ้นอะไรวะลิ้นมังกรอะไร โอ้ทำดีนะเออแล้วผมก็เพิ่งมาดูเหมือนกันนะเป็นแบบนี้นะ ผมขึ้นดนตรีด้วยนั่งตีเรื่องอะไรวะ ศูนย์อาหารแซบสเตชันเนี่ยว่ะ อ๋อนะแล้วก็มีแบบนี้นะครับนี่ นี่คืออเมซอนเนาะ ด้านนี้ เออสวยดีว่ะเลยเขาไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้ ที่ไปดูด้านข้างนี่เป็นแบบนี้นะครับนี่อเมซอน ร้านอาหารเนาะ อ๋อผมเพิ่งกินข้าวกันเมื่อกี้นี่เองว่ะ มันก็คงจะกินแล้วเนี่ยมีร้านอาหารขายด้วยตรงนี้นะ แซบสเตชันนะครับ โอ้มีปลามีมีปลามีเลยนะ เออนี่อเมซอนอยู่นี่นะหลังคานี่ใช้ อันนี้นะโซลาร์เซลล์ด้วยนะเห็นปะ เออสุดยอดเลยแถว นะสวยผมว่าโอเคเลยที่นี่ใจว่าโอเคเลยนะสวยมากเลยครับนี่ อันนี้ร้านอะไรวะบ็อกซ์ โมดีนี่คืออะไรร้านนี้ Box Modi นะบ้านสำเร็จรูปโอ้นี่เป็นบ้านสำเร็จรูปนะ มันคล้ายๆเหมือนตู้คอนเทนเนอร์นะเพื่อนๆโอ้ทำดีนะไอเดียดีมากเลยเพื่อนๆดูดิ นะเนี่ยเห็นปะ เออเนาะม็อก Box Modi บ้านสำเร็จรูป รสนิยมบอกความเป็นคุณผมว่าโอเคนะ เดี๋ยวนี้มีเยอะมากเลยนะมันบ้านที่เอาแบบตู้คอนเทนเนอร์มาทำเป็นบ้านเนี่ย อันนี้ก็สวย ไหนเดินดูแล้วก็ดูกันนะเออแจ๋วว่ะ นะ เป็นบ้านกระทัดรัดเล็กๆไม่ใหญ่มากแล้วก็ใช้เนื้อที่ไม่เยอะด้วย ตกแต่งถ้าสวยแต่งสวยๆมันก็สวยนะเพื่อนๆนะ เอออันนี้คืออะไรวะ อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นออฟฟิศหรือสักอย่างนะ น่าเป็นออฟฟิศของปตทเขาหน้านี้นะ เออนะนี่ดูดิ เห็นปะ Box Modi นะจำไว้นะ เออแจ๋วแจ๋วนี่คือบริเวณปั๊มปตทนะในจังหวัด สุเอ่อจังหวัดสุพรรณบุรี <laughs> บอกเลยติดติดสมุทรสาครนะเออโอเคครับก็เท่านี้แล้วกันนะ ง่ายๆสั้นๆนะแนะนำปั๊มปตทนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ